ค่ะ
แรงป่าศิลปิน
อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดู เอ็ม ซี กับเราไว้ก่อน สวยกว่ามั่นใจ
อุ๊ย แรงมากเลยค่ะ
กูเหมือนแอร์โฮสเตส
เฮ้ย สวัสดีค่ะอุ้ยตายแล้วมาทั้งสวนเลยนะคะผีเสื้อนะคะวันนี้เจ๊แขกอยู่ที่อีซูซุสาขาสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีก่อนถึงตลาดร้อยปีค่ะนะคะ
ใครอยู่แถวนี้ก็สามารถร่วมสามารถร่วมงานกันได้นะคะที่อีซูซุสามชุกนะคะทุกคน
นี่ อ่านี่วันนี้เจ๊แขกมา
ก็ใครมาก็ทานฟรีแค่ลงทะเบียนใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะทานฟรีแน่นอนค่ะ
แล้วลุ้นรับ ไอโฟน สิบสี่ กับกล้องโพลารอยด์มีสี่เครื่องแต่ตอนนี้มาอยู่ที่เราละเครื่องหนึ่ง
นั่นไงเห็นไหม
ข่าวเปียก
นั่นไงกำลังคิดอยู่ว่าปกติใช่ไหม signature เจ๊แขกมาต้องพร้อมเขาเอ่อ
แม สุพรรณเราก็ต้องเป็นคนสวยปะ
เออเป็นไง
นี่ก็สวยอยู่ใครไม่มาถือว่าพลาดมากนะจ๊ะเราจะอยู่ถึงบ่ายสามโมงเย็นนะคะทุกคนก็
มาอยู่ใกล้ ถูกต้อง
เราจะเริ่มแจกตั้งแต่เที่ยงนะคะลงทะเบียนได้รับขนมครกฟรีหนึ่งกล่องนะคะมาลงทะเบียนแล้วกลับได้เลยแล้วก็
อย่าเพิ่งกลับ <laughs> ลุ้นกล้องพลารอยด์ก่อนสิ
หนูแล้วไงเครื่องหนึ่ง
ไม่จะมีหมดสี่เครื่อง
ก็หนูเครื่องเหลือสาม
ลงหรือยังเราลงทะเบียนหรือยัง
แม่ขอบัตรประชาชนไปทำหาอะไรล่ะ
เขาไปเตรียมเบิกเงินให้ไงคะที่รัก
ก็แหละมากกูเนี่ย
อันอันนั้นเป็นค่าตัวค่ะ อ่ะเชิญเลยนะเชิญเลยนะตอนนี้นะลงทะเบียนก่อนเลยนะคะคุณลูกค้าคะไปทดสอบขับขี่มาแล้วคุณลูกค้ามี
เดี๋ยวเราจะพาไปขับขี่รถด้วย
มี number ขนมครกยังมีแล้วโอเค
พี่หนูไปด้วย
ไป ไปนะ
เราจะพาไปดู Isuzu New New X
New X
New X ตัวใหม่ล่าสุดนะคะทุกคน
เลิศ อ่า
ราคาเริ่มต้นแค่ล้านสอง
ว้าว
เพราะว่าเพื่อนมึงไปนี้คอนเสิร์ตได
อุ้ยตาย้แล้วนี่เราเราส่งกระแสหน่อยไหมเราส่งเสียงให้
แล้วแล้วเราจะให้ดูนะคนที่นั่งอยู่ก็คือผู้เฒ่าชะแลแก่ชราทั้งนั้น
เอฟ ซี เจ๊แขกไง เอฟ ซี เจ๊แขกเขาจะแบบว่าคัดไง
เอฟซี ก็แบบว่าโอ้สวเนาะ
เออ
มีผู้ชายมาคนเดียวกูงงงง
<laughs> นี่ผู้ชายยืนถ่ายไลฟ์สดอยู่นะคะ
สวัสดี หนึ่งพันหกร้อย คนด้วยนะคะ
พันหกแล้วเป็นไงล่ะ
ใครมามาได้เลยโปรโมชั่นโคตรดีอ่ะ
เลิศมากวันนี้บอกเลยนะคะใครที่สนใจนะคะท่านใดที่สนใจวันนี้นะคะสามารถมาร่วมกิจกรรมกับเราได้นี่เขาถ่ายซูมเจ๊แขกมากเลยนะคะพี่ท่านเนี้ย โอ้โห
เพราะว่าตอนนี้นะคะอาจจะไม่เจอเราตามนครปฐมนะคะเราเราเดินสายอยู่ค่ะ
อีเวนต์เยอะมาก
ถามว่าเยอะไหมก็ก็ไม่ได้เยอะมากพี่ก็คือตอนนี้จะรักษาตัวก่อนเพราะว่าไม่ไหวแล้ว
อ๋อ นั่นไงเห็นไหมไปโดนงานองค์พระมาหลายคืนมาก
ลากงานมาทั้งหมดสี่สิบห้าคืน
ก็หืม อึดปะนี่ นี่คืออยู่ได้อย่างไรร่างกายนะคะในขณะที่เจ๊แขกเขาไลฟ์สดขายอยู่ที่องค์พระเราก็ลุ้นไปว่าจะถึงงานเราไหม
สวยมากนี่นะจ๊ะ
<laughs> เจ๊แขกจะมี จะมีมางานเราได้อยู่ใช่ไหมนะคะแล้วก็มาจริง
อันนี้เอฟซีจ้า ที่เขามารอดูลิเกนะคะแต่ยังไม่ฉากเออยังไม่
นี่ รอดูเจ๊แขก
แรงมากแม่
เยอะไหมล่ะโอ้โห
วันนี้นงนุชก็นงนุชเถอะ
เจง มาได้เลยค่ะคุณพี่ค่ะเชิญค่ะเชิญด้านบนได้เลยค่ะ
ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะสามชุบนะคะแล้วอยากจะแบบว่าโอ้ยกินขนมครกฟรีดีกว่าไม่ต้องไปนครปฐมมาได้เลยนะคะที่อีซูซุสามชุบนะคะก่อนถึงตลาดสามร้อยปีนะแม่เนาะ
ใช่คนถึงตลาดร้อยปี
เดี๋ยวเราจะพาไปดูรถอีซูซุกันไหมแม่
ไปได้สิไปไปเลยปะล่ะเออ
เดี๋ยววันนี้เราจะทดลองขับมิวเองนะคะเพราะว่า ก็อยากจะได้แบบว่าเป็นของขวัญปีใหม่สักคันหนึ่ง
อ้า ยเป็นยังไงล่ะน่ารักเนาะโอ้โหเป็นไง
ก็กะแบบว่า
present เก่ง
ผ่อนสักสิบห้าปีพอ ปีนาพอสิบห้าป
present เก่ง อ่านี่เจ๊เจ๊อยู่ตรงนี้ไปก่อนเขาบอกว่ากลัวเจ๊นะเดี๋ยวเดี๋ยวเหงื่อจะออกให้เจ๊แบบว่ายืนสวยๆตรงนี้แหละพอ
ี ตำรวจตำรวจตำรวจ
อุ้ยตำรวจมาตำรวจก็เป็น เอฟ ซี ค่ะ คุณตำรวจเป็น เอฟ ซี เจ๊แขกไหมคะชนะได้เลยนะคะอุ้ยหน้าตาดีด้วยหน้าตาดีด้วยเจ๊แขก
เย็ดแม่ วันนั้นจับกูตรวจเยี่ยวเนี่ย
มันไม่ใช่คนนี้เดี๋ยวก่อน
สวัสดี หนึ่งพันแปดร้อย คนค่ะ
ขอเรียนเชิญนะคะเข้ามาได้เลยนะคะใครที่อยากเจอเจ๊แขกตอนนี้นะคะมาถึงลงทะเบียนก่อนเลยนะคะเพื่อที่จะลุ้นรับกล้องโพลารอยด์สี่รางวัลและรับคิวรับขนมครกฟรีจากเจ๊แขกค่ะ
แม่นั่นแหละ
เอาสิเขาเรียกใครเราเรียกใคร
แม่นั่นแหละแม่สองคนนั่นแหละ
แม่สองคนใส่แว่นสองคนลุกค่ะลุกค่ะอุ๊ยตายแล้วอยู่ๆก็เรียกอะไรอ่ะ
เอาเย็ดแม่ไม่
เซอร์ไพรส์มากเลยอันนี้ดูเกรียมดีนะคะ
สวัสดี หนึ่งพันแปดร้อย คนนะคะเดี๋ยวเราให้ดู เอฟ ซี นะคะใส่แว่นมาเหมือนเซเลบท่านหนึ่ง
อ่า เอ อนี่เขาเป็นเป็นแบบว่าแฟนคลับนี่เขามาเซลฟี่กันข้างในเป็นไงน่ารักปะล่ะน่ารักนะ
แม่ยังไม่เซลฟี่หรอมึงแรงมาก
นี่
อีดอกซื้อรถแถมกูออกคงเอากันหรอก
<laughs> ตอนนี้นะเราอยู่กับเจ๊แขกแหกปากนะคะอยู่ที่อีซูซุสามชุกนะคะมาตอนนี้ยังทันค่ะอยากให้มาภายในบ่ายสองอยากให้มาภายในบ่ายสองงานเรามีถึงบ่ายสามแต่คือถ้าหลังบ่ายสองไม่แน่ใจว่าของจะพอหรือเปล่าเพราะตอนนี้คนเยอะด้วยอ่าตอนนี้นะ
อีดอกสวยมากเลยอ่ะ ต้องหาอะไรตอนแรกตอนแหล ถ้าวันนี้เก้าอี้เต็มงานหน้าต้องมีหนู
ต้องมีแน่นอนอ่ะเพราะฉะนั้นคือโทรตามเลย
โอ้ยไปเกณฑ์คนมาแล้ว
โทรตาม โทรตามเลยค่ะโทรตามเลยค่ะตอนนี้ญาติพี่น้องใครมีโทรตามมาค่ะมาตอนนี้ยังทันค่ะมาตอนนี้จะแขกได้นะคะช่วงที่มารับขนมครกนะ
และเซนแอสแมนวันนี้เราอยู่ที่อีสปืนห่าเลยลนบ่อยจัง
ใจใจเย็น
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแม่เดี๋ยวโรยไส้มะพร้าวก่อนทำงานบ้างแม่เดี๋ยวข้างบ้านจะสงสัยเอาป้อนป้อน
อ่า อ่าโรย นี่ ไส้เขาแน่นมากนะเขามีไส้แบบว่าไส้เผือกไส้มันม่วงนะคะไส้มะพร้าวไส้ข้าวโพดนะคะแล้วคือเขาใส่ไส้จุกมาก
และแล้ววันนี้แล้ววันนี้แรดด้วยนะใส่กางเกงทรงลุงมาแล้วดูข้างหน้ายังเป็นล่างข้างล่างยังกับ
ทำไมอ่ะ
อันธพาลคลองเมือง
เนี่ยแล้วเราก็ก้มดูตามแล้วเขาใส่อะไรมาเห็นไหมด้วยความอยากรู้ใช่ไหม อ่ะโอเคน่ารักเนาะโอ้โห
อีดอกข้างล่างเหมือนซี่คิงมากเลยกูอยากให้ทุกคนเห็นมากเลยอ่ะ
เออเหมือนจะแข่งพร้อมรบมากนะคะยกพวกตีกับใครเนี่ย จริงปากกัด ปากไปทีนะคะ
กูว่าผัวพี่คนนี้ชอบกู
จริง
ไม่รู้หรอกว่าหัวหินนะมีอะไร แต่รู้ว่าหัวใจอะมีแค่อีซูซุนะ
เอาปรบมือให้กันหน่อยปรบมือให้กันหน่อย ไม่รู้ว่าหัวหินมีอะไรแต่รู้ว่าหัวใจมีแต่อีซูซุรถค่ะ
ตอแหลมาก อีควายที่ตอแหล
ปังไม่ไหวปังไม่ไหวจริงๆนะคะอ่าตอนนี้นะเราจะนะคะมาเริ่มโอ้โหดูสิโธไส้ซอยเนี่ยก็ใส่แบบว่าไม่ธรรมดานะคะ
นี่เร็วๆดูไส้มะพร้าวนะ
อ่ามานั่งก่อนเลย
ไส้มะพร้าวคือช่ำดูมากสองพันคน
หนูมีหมายเล ขรับขนมครกไหมคะเด็กน้อย
อยู่วันเดียวจ้า
เด็กน้อยไปรับก่อนเลยค่ะ
นี่คือไส้มะพร้าวแจกฟรีนะแจกกล่องใหญ่ด้วยนะทุกคน
เด็กน้อยเราก็ให้นะหมายเลข number รับขนมครกอะค่ะไม่ไม่ถ้าไม่มีหมายเลข number เขาจะแจกเฉพาะคนที่มีหมายเลข number
ได้ทุกคน ใครที่มาลงทะเบียนแล้วนั่งยืน
อ่าพาเด็กไปรับก่อนพาเด็กไปรับก่อน อ่าพาเด็กไปรับหมายเลข number เฉพาะหมายเลข number ขนมครกนะคะเด็กๆคนไหนยังไม่มีหมายเลข
มันจะขาวสวยโลด
number ขนมครกไปรับหมายเลข number ขนมครกก่อนนะไปรับก่อนเลยนะพนักงานที่อยากได้ก็ต้องมีนะหนูไปเร็วเลข number ด้วยเออ
ทำงานเหมือนเป็นหนี้แปดสิบล้าน
อ่า
สวนนงนุชค่ะ
เด็กจังคือสวงนนนุชเนี่ยเห็นไหมโอ้โห
ตอนแรกอะหนูจะใส่แบบอีกอย่างหนึ่งหักเบียร์พอเจอชุดแม่คนนี้หนูก็เลยยอม
เป็นยังไงล่ะดูกางเกงแม่ก่อนเออแล้วพูดถึงกางเกงนี่เข้ากับผีเสื้อมากเลยนะเข้ากับผีเสื้อจะแข็ง
ใช่ ไส้แน่นมากใช่ไส้แน่นมาก
ไส้แน่นจริงไส้แน่นปังไม่ไหวนะคะโอ้โห ตอนนี้นะเราจะ
แหกปากที่นครเสร็จแล้วไปต่อที่แม่
สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า
ยังไม่ได้พักเลย
เจ๊ขาตอนนี้ตอนนี้ถ้าเราจะให้แบบว่าเริ่มเริ่มรันคิวเลยได้ไหมคะเจ๊หรือว่ารอก่อนดี
เอาง่ายๆก่อนเราจะแจกสามกล่องก่อนนะคะ
อ่ะ
สำหรับใคร ที่มีแบงค์ร้อยลงท้ายด้วยเลขเก้าค่ะ
แบงค์ร้อยลงท้ายด้วยเลขเก้าสามคนแรกก่อนเลยค่ะแบงค์ร้อยลงท้ายด้วยเลขเก้าสามคนแรกมาก่อนเลยค่ะ
อันนี้ อันนี้ไม่เกี่ยวกับคิวนะอันนี้แจกฟรีเฉยๆ
ไม่เกี่ยวกับคิวไม่เกี่ยวกับนี่คุณตำรวจนับแบงค์ร้อยใหญ่เลยนู่น เป็นไงอยากได้อ่ะ
อยากได้ทั้งโรงพักเลย โอ้ยไอ้ตัวไม่สวยมาก
สวยสีใหม่สวยด้วยเธอใช่
นี่น้องเออสวยมาก
มาเลยค่ะสามคนแรกมาเลยค่ะขอแค่สามคนแรกนะคะหนึ่งคนแรกครกมาแจกแคะกันแบบว่าร้อนๆสดๆกันเลยตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศในการแชร์นะคะ
ใครที่อยากมาเจอมาตอนนี้ยังทันอยู่ใครที่อยากมา
อ๋ออยากได้เสื้ออีซูซูจังเลยต้องทำไงอ่ะ
อุ้ยอุ้ยแต่เสียงเล็กเสียงน้อยด้วยเสียงเล็กตัวน้อยด้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแจกเสื้อก่อนละกันรอบนี้แจกให้
อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาเสื้อมาให้ดู ผู้ชายตำรวจไปเลยแม่
<laughs> ดูมันปั่นใจมากเลยอ่ะเขาอุตส่าห์หานะเขาอุตส่าห์หาแบงค์แบงค์ร้อยที่มีเลขเก้าลงท้ายแล้วก็ไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหมคะอืม
แจกเสื้อนะคะสำหรับใครที่ ขับรถอีซูซูไหม
โอ้โหเนี่ยหลายคนเลยนะหลายคนเลยนะหลายคนเลยนะ
ซ้อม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 ซ้อ ใครอันนี้อย่างนี้ดีกว่า
ลงทะเบียนก่อนลงทะเบียนก่อน
ใครขับรถอีซูซูที่กุญแจนะคะเลขกุญแจมันจะมีลงท้ายด้วยเลขอะไรดีแม่
อุ้ยมีด้วยเหรอ
ทำไมจะไม่มีแม่
มียันเลขกุญแจมียันเลขกุญแจเลยเหรอ
เลขกุญแจทำไมจะไม่มี
เฮ้ยรอดมากอ่ะ
กุญแจมันจะต้องมีเลขกุญแจรถหนูก็มี
เฮ้ยนี่ไม่นี่เป็นเป็นเจ้าของจริงๆนี่ไม่ได้ไก่กาไม่ได้มโนเลยเนี่ย
แม่หนูทำการบ้านมาดี
เฮ้ยอะไร เฮ้ยเราคุยอยู่ก็มี มีรถใช้จริง
มีอาจริงไหม
จริง
ใครขับรถอีซูซูนะคะเลขกุญแจลงท้ายด้วยเลขหนึ่งนะคะมารับได้เลยค่ะ
อ่ามีไหมใครใช่นี่คุณตำรวจก็ดูกุญแจตัวเองอีกแล้วจะแค่
ของมันแน่ปะ หนึ่งตัวอันนี้แจกจริงไม่ใช่เจ้าของแต่กูแจกเลยของกูเองเลย
แจกจริง แจกจริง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 มีไหมล่ะมีไหมล่ะวันนี้อ๋อวันนี้ส่วนใหญ่ขับมอเตอร์ไซค์มาขี่มอเตอร์ไซค์มาวันนี้
แม่เลขอื่นก็ได้
กลัวกลัวไม่มีที่จอดรถกลัวไม่มีที่จอดรถเรื่องของเรื่องวันนี้ใช่ไหมเอางี้ดีกว่าวันนี้สีใหม่ล่าสุดเนี่ยเป็นสีน้ำเงินเป็นสีน้ำเงินจาก มิว เอ็กซ์ ค่ะใครที่มีสีน้ำเงินนะนับเป็นจำนวนชิ้นนะใครที่มีสีน้ำเงินมากที่สุดเอาเสื้อไปค่ะเสื้อนับหนึ่งกางเกงนับสองรองเท้านับสามนะคะใครที่มีสีน้ำเงินจำนวนชิ้นมากที่สุดรับเสื้อไปก่อนเลยตอนนี้
ไม่แล้วมือรู้ได้ไงอ่ะ
เออมีกี่ตัวอ่ะมีกี่ชิ้น ใครมากกว่าสามใครมากกว่าสามชิ้นได้สีน้ำเงินค่ะใครมากี่พี่มีกี่ชิ้น
กางเกงในก็นับ
เอามากที่สุดเออกางเกงในทางด้านดึงออกมาให้นับก็ได้นะ <laughs> ใครมีมากกว่าคุณพี่ลงทะเบียนหรือยังคุณพี่คุณคุณพี่ลงทะเบียนได้ได้คูปองรับขนมครกยัง
เดี๋ยวเราจะให้ดูผู้จัดการสุดหล่อนะคะนี่จ้ะ
ทุกคนต้องได้ขนมครกนะ อ่า
นี่นะจ๊ะนี่ผู้จัดการนะคะ
นี่มาเลยนะอ้าวมีไหม ต้องรอบนี้โอ้
เจ๊ตำรวจมาจ้ะ
พี่ตำรวจเชิญก่อนพี่ตำรวจอ๋ออยู่ไหน
พี่จ้ะมองทางนี้จ้ะ ขอเพียงโอกาสได้ดูแล
ให้พี่ตำรวจก่อน เจ๊เจ๊มอสิ อ่า อ่าดูนะอุ้ยตาละ มีใครถ่ายภาพด้วยนะคะของเรามีใครถ่ายภาพไว้ไหมคะ
ไม่ใช่ถ่ายกับผู้ต้องหา
ถ่ายภาพเลยค่ะนานๆเขาจะปะทะกันเลย
อ๋อสมบัติผัดกันถือเนาะ
สมบัติผัดกันถือนะคะ อุ้ยตายละนี่เอาเจ๊แล้วเจ๊เมื่อกี้เจ๊ประกาศว่าให้คนละสองกล่องแล้วเราให้เขาไปแค่คนละกล่องเองอะ
ขอให้กลับไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนแล้วก็กลับมาอีก
เอา ให้เขาได้ให้เขา
ถ้าเขาไม่มาล่ะ
อ๋อเออใช่โอ้ทำไมเจ๊ก็รอบคอบเนาะอื
ไม่ได้ยากเนาะ
อ ผีเสื้อเยอะชอบนะคะ โอเคตอนนี้นะเราจะนะคะค่อยๆอีกห้านาทีอึดใจไว้ไหนหมายเลขหนึ่งอยู่ไหนหมายเลขหนึ่งอยู่ที่ใครหมายเลขโอ้ยจริงวะคะหมายเลขสองล่ะหมายเลขสามสี่
ห้าหก
สี่อยู่ไหนอ๋อสี่อยู่ข้างในอ๋อ ห้า
ตายห่ากันหมดแล้วมั้ง
ห้าอยู่ไหนห้าอยู่ไหนเดี๋ยวเราจะแจกนะหนึ่งสองสามสี่ห้านะ อ่าตอนนี้ห้าหายนะคะห้าหายไปไหนแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวอีกห้านาทีเราจะเริ่มต้นการแจกแล้วนะคะต่อไปเห็นเด็กเยอะอะแจกแจกตุ๊กตาดีกว่าเด็กเยอะตอนนี้แจกตุ๊กตากันดีกว่าอ่าไหนใครอยากได้ตุ๊กตามายืนด้านหน้าเดี๋ยวจะมีเกมให้ช่วงชิงกันเออมายืนข้างหน้าเลยอ่ะหันหน้าหันหน้าไปทางโน้นหันหน้าไปทางโน้น
ตามเจอผีเสื้อนี่คือ
หันหน้าไปทางโน้นอ่ะ เก้าวิเราต้องเอาลมเดียวสิเออ
อารมณ์เดียวอารมณ์เดียว
คนแรกทำไปเก้าวิคนต่อไปสู้นะหนึ่งสองเริ่ม เจแค่
เสียงกูหลับดีกว่า
สิบสองวิเอออ่ะงั้นน้องคนนี้ได้ตุ๊กตาเอาอีกคนนึงไปไหนเอาอีกคนนี้เดี๋ยวเอาเอามาจาก นี่ปกติกล่องละเจ็ดสิบนะแม่นะโอ้ยลดมากเลยอ่า ได้ตัวเองจะไปแคะไหมเดี๋ยวก็อ๋อเดี๋ยวเขาจะนะฮะ
แม่ ทุกงานที่หนูไปงานอย่างเงี้ยหนูจะเอากล่องเล็ก
อ๋อ อ๋อใช่ไหม
แต่วันเนี้ยหนูให้กล่องใหญ่
อ๋ออันนี้คือกล่องที่ขายเลย
เพราะว่าหนูรักอีซูซุไง
อุ้ยตายแล้วปรบมือให้เจ๊แขกอีกรอบนึงค่ะ นี่แล้วตอนแรกนะเรากะว่า
มาจ้างนิสสันก็จ้างได้นะ
เรากะว่าเราจะแจกคนละหนึ่งเรากะว่าจะแจกคนละหนึ่งแต่เจ๊บอกว่าแจกให้ไปเลยคนละสองไว้ยังไงลดตลาดแซ่บสวงไม่ไหวนะคะอ่า
เต็มคาราเบ ล ใครมาตอนหลังก็ยังได้สองกล่องอยู่นะแม่เนาะ
ได้อุ้ยเก็บเก็บเก็บ number ไว้ก่อน คุณพี่คะเก็บ number ไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการสุ่มเล่นเกมอ่าเก็บ number ไว้ก่อนนะอ่าเซลฟี่ได้เลยค่ะรับรับขนมครกและเซลฟี่ได้อันนี้หมายเลขสองอ่ะหมายเลขสองค่ะไปเซลฟี่ได้นะคะเก็บ number ไว้ก่อนเดี๋ยวเรามีสุ่มเล่นเกมไปเซลฟี่ได้นะ
นี่แม่เหมือนแดนจำกุมเลยอ่ะ
หมายเลขสามได้ไหนคะหมายเลขสามมาค่ะหมายเลขสามค่ะ
มาหนูถ่ายให้พี่ถ่ายให้ไหม
หมายเลขสามนะคะ นี่เราเราใช้เราใช้คนได้ถูกงานมากเลยนะคะเอาพี่ผู้ชายสุดแมนมาใส่มาใส่ถุงขนมครกให้ น่ารัก อ่ะถือถือ number ไว้ก่อนเดี๋ยวจะมีเล่นเกม
อุ้ยสวยมาก
number อีกอ่าอันนี้หมายเลขสามนะอ่าหมายเลขสามถ่ายภาพไหมถ่ายภาพกับเจ๊แขกไหมคะไปเซลฟี่กับเจ๊แขกได้นะคะเซลฟี่กับเจ๊แขกได้นะไปเซลฟี่ได้เลยนะ
กูว่าพี่คนเนี้ยชอบกู
อ่า ช่วงนี้น้อง น้องโมเซลฟี่กับถ่ายบรรยากาศตอนที่ลูกค้าเซลฟี่กับเจ๊แขกได้เลยนะคะไปเซลแม่มีโทรศัพท์ไหมเอาไหมให้เด็กให้น้องถ่ายให้เอาไหมแม่มีโทรศัพท์อ่าโทรศัพท์ให้น้องเลย
พี่ถ่ายกับหนูยังอ่ะ
ให้น้องถ่ายให้อ่ะนี่อ่ะให้น้องถ่ายให้นี่
สวัสดีหนึ่งพันเก้าร้อยคนด้วย
มีไหม มีไหมเอาโทรศัพท์ให้น้องถ่ายให้เลยถ้าอยากจะถ่ายกับเจ๊แขกอ๋อไม่มีอ๋อไม่เป็นไรอ่ะงั้นแม่ไปนั่งไว้นั่งไว้นั่งวันนี้มาเจอเจ๊แขกแล้วนะ
ใครมาวันนี้นะคะเราจะแจกคนละสองกล่องนะสำหรับคนที่ลงทะเบียนนะคะลูกค้าก็
อันนี้หมายเลขสามแล้วใช่ไหม หมายเลขสี่
สองกล่องก็มีมูลค่าหนึ่งร้อยสี่สิบบาทอยู่แล้ว
หมายเลขสี่
มาสองคนโอ้ยคุ้มว่ะ
ได้ใช่ค่ะแจกห้าคนก่อนหมายเลขสี่
แม่น้อง
อ่าเราจะค่อยๆทยอยแจกนี่แหละค่ะ